ยังไม่พอยังไม่พอยังหนาวไม่พอขอบคุณค่ะ พี่จ้า หนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว พี่จ้าหนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว หนาวหนาวมาก โหพี่หนาวกันไหมจ๊ะ พี่แดนเซอร์หนาวกันไหมจ๊ะหนาวพี่แดนเซอร์หนาว สวยทุกคนเลยนะเนี่ย เสียงปรบมือให้พี่แดนเซอร์หนูหน่อยจ้าน่ารักมากเลยสวยกันทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวหนู ขออนุญาตถอดอันนี้ได้ไหมคะมันนั่งแล้วมันติดอะค่ะ ได้ไหมคะ สลับสับเปลี่ยนกันนะคะจะได้นั่งรับรางวัลแบบว่าสะดวกสะดวกนะคะแล้วเดี๋ยวตอนถ่ายรูปใส่ใหม่เนาะค่ะขออนุญาตนะจ๊ะถอดแป๊บหนึ่ง ต้องเอาอันนี้ออกก่อน โอเค อุ้ยป้าฝน รักใครคะรักเขาเนี่ย พูดซะขนาดนี้แล้วอยากฟังเพลงอะไรไหนบอกมาหน่อยสิ คุณลำไย ทำไมมีคนอยากฟังคุณลำไยเยอะจังแล้วมีเพลงอะไรอีกคะ วอนลมฝากรักไหนใครอยากฟังวอนลมฝากรักยกมือหน่อย โอ้ วอนลมได้ประมาณ5 คำ ยามลมโชยมา พาใจพอครบ5 คำแล้ว พ่อพ่อแม่จ๋าถ้าหนูร้องเยอะกว่านี้เดี๋ยวจะไม่สวยงาม เดี๋ยวมันจะไม่สุภาพ มันจะไม่แบบว่า เดี๋ยวเราต้องขออนุญาตให้ถูกต้องก่อนเนาะหนูก็ เดี๋ยวนี้ต้นข้าวต้องทำอะไรให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายนะคะค่ะไม่ได้เลยเดี๋ยวคุณครูกับย่านั่งเครียด เอามือกุมขมับวันนั้นมีเรื่องจะเล่าพูดถึงเรื่องนี้แล้ว วันนั้นหนูลงมาจากห้องนะคะก็ลงมา เห็นที่บ้านหนูเองลงมาเห็นครูนิวนั่งอยู่กับย่า แล้วก็ทำหน้าเครียดมากหนูก็เลยเดินลงมาด้วยความแบบ alert ใช่ไหมคะหนูก็แบบลันลาเพราะหนูก็อยู่บนห้องไม่ได้สนใจอะไรใครหนูก็เดินลงมาไม่ได้รู้ว่าเขาเครียดกันอยู่หนูก็เดินลงมา อันแน่ จีบสาวไม่ติดอะดิเครียดเลย แล้ว ทีนี้ คุณนิวก็บอกว่าต้นข้าว ลิขสิทธิ์ อันนี้ก็ขำไม่ออกกันเลยนะคะเนี่ยก็นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ อยากจะร้องหลายๆเพลงแล้วยากกับคุณครูนะคะตอนนี้ก็ทำทุกอย่างเลย ทุกอย่างถูกต้องหมดเลยนะคะ ทำให้เป็นไปตามกระบวนการนะคะแล้วต้นข้าวสุปรียาและทีมงานนะคะขอยืนยันตรงนี้นะคะว่าเราจะเคารพ กฎกติกาเคารพครูเพลงนะคะเคารพพ่อครูแม่ครูทุกท่านนะคะเคารพนักร้องต้นฉบับ พ่อพ่อแม่แม่ศิลปินทุกท่านนะคะ ต้นข้าวขอขอบคุณเจ้าของบทเพลงเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงนะคะทุกท่านทุกค่ายเพลงจริงๆนะคะที่ได้หยิบยื่นโอกาสให้ต้นข้าวนะคะได้นำเพลงเพราะๆสืบสานเพลงลูกทุ่งนะคะให้พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยได้รับฟังกันตลอดไปนะคะขอบพระคุณค่ะ อยู่ดีๆก็มาซีเรียสเฉยเลย <laughs> อยู่ดีๆก็มาซึ้งเฉยเลยกำลังฮาเลยกำลังแบบจีบสาวไม่ติดนะดิ อยู่ไหนไม่รู้นะคะพร้อมเต้นกันหรือยัง พร้อมต้องเต้นด้วยนะคะเนี่ย ด้านนู้นพร้อมไหมจ๊ะ ยังอยู่นะยังอยู่เงียบมากเลยเหมือนง่วงเลยค่ะ ไม่ง่วงนะจ๊ะเพลงเร็วเลยลุยเลยจ้า โอ้ยรับรางวัลก่อน เมื่อกี้หนูเหมือนได้ยินเสียงฟังเพลงอะไรอีกนะคะอยากฟังเพลงอะไรอีก ต้นข้าวตู้เพลงมาแล้ว ส้มตำจีรักหรือจีหลอกงั้น ส้มตำมา รอบดึกมากินส้มตำกันหน่อย ขอแล้วต้องช่วยกันร้องนะ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี วิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอ ลูกคอเหมาะ สับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บ มี จบเพลงเหรอ ลม จบเพลงเลยไหมคะ จบเพลงเลยเหรอ ปรุงรสให้แซ่บหน่อใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามา ใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ก็ย่างด้วยเป็นไร อร่อยแน่ จริงเออ น่ารัก ล่มสวยจัง ขอบคุณนะคะ FC พลังเงียบ ฝนก็ไม่ตกแต่ต้องร้องเพลงกลางร่ม ปรุงรสให้แซ่บนะอ๋อใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามา ใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังช่วยร้องหน่อย อีกนิดแล้วจะติด ขอบคุณจ้า ไหนใครบอกว่า ถ้าถึง6หลัก แล้วจะมาเต้นหน้าเวที หลบทำไมจ้าหลบทำไมจ้าหนูอะมองหนูจ้องมองตั้งแต่ขึ้นเวทีมาแล้วหนูก็คือตามหาเลยเพราะว่าพี่เขาพูดเอาไว้นะคะ ใครสัญญาไว้นะ ยืนคู่กันพอดีเลย เขาบอกว่าอ่ะไหนขยับมาหน่อยจ้า ขอคุยด้วยหน่อย ขอคุยโอ้ยเขาไม่อยากคุยกับเราอะ เสียใจจัง ค่ะ เขาไม่อยากคุยกับเราอ่ะ น้อยใจจัง ไปคุยกับคนอื่นดีกว่า พี่ก้อยค่ะหนูโกรธนะ พูดแล้วว่า ต้องทำไม่ได้ ถ้าจุดจุดจุด จะมาเต้นหน้าเวที เอาให้พูดเอง เร็วๆพี่ก้อยมาเร็ว เร็วโห มา งอนแล้วนะ พี่ก้อยบอกว่าอะไรคะอ่ะ
ถ้าได้หกหลักจะสองเพลง
จะอะไรส่งเพลง <laughs> จะร้องเพลงเหรอ พี่ก้อยบอกว่าไม่งั้นหนูพูดเองพี่ก้อยบอกว่าถ้าถึง6หลัก ในกลุ่มอะไรนะคะ safe zone บ้าน safe zone พี่ก้อยจะเต้นรอบเวที พี่ก้อยจะวิ่ง3รอบ แล้วเข้าท้าทายกลุ่มย่าหนูมาก แล้วให้ทายค่ะพ่อแม่มันเกิดอะไรขึ้นคะ มันถึง6หลักค่ะ ทีเนี้ยคนที่สัญญาเอาไว้อะก็ต้องทำให้ได้ ข้าวมันมาถึงหนูนะคะพี่ก้อยพี่ดาวด้วย ข่าวมันมาถึงหนูเพราะฉะนั้นหนูรู้เรื่องแล้วพี่ก้อยกับพี่ดาวต้องทำให้หนูเห็นว่า วิ่งรอบเวที ตอนหนูร้องเพลงต้องเห็นนะ ถ้าไม่เห็นนะ เจอกันเลย ขออนุญาตขอบคุณอย่างเป็นทางการนะคะขอบคุณกลุ่มบ้าน safe zone ขอบคุณกลุ่มหลังบ้านหนูเองนะคะเสียงปรบมือหน่อยจ้าบ้าน safe zone จ้า แล้วก็ต่อไปอุ๊ยแป๊บหนึ่งนะคะ โดนหน้าหนู แล้วก็ ขอโทษค่ะแล้วก็กลุ่มต่อไปนะคะกลุ่ม FC พลังเงียบจ้าเสียงปรบมือดังๆเลยจ้า โหดูแลกันมาตั้งแต่เริ่มเลยแม่ป๊อกนะคะแล้วก็มีอากงอาม่าใช่ไหมทุกคนเลยนะจ๊ะทุกคนเลยวันนี้ยังรักกันอยู่ ขอบพระคุณมากนะจ๊ะแล้วก็กลุ่มด้อมของเฮียหมูเสียงปรบมือด้วยจ้า อยู่ตรงนู้น หล่อหล่อ <laughs> เยอะมากเลยแล้วก็ทุกกลุ่มทุกกำลังใจเลยนะคะเฮ้ยวันนี้พี่ณเดชน์มาด้วยนะคะใครเจอพี่ณเดชน์มั่ง ไหนใครเจอพี่ณเดชน์ยกมือหน่อย พี่ณเดชน์หนูอยู่ไหนเนี่ยแอดเจี๊ยบจ๋า พ่อพ่อแม่แม่ หนูกระซิบนะคะกระซิบกดติดตามช่องต้นข้าวสุปรียา Official กันหรือยังจ๊ะ ติดตามแล้วใครยังไม่กด ต้องไปกดนะคะจะได้รับรู้ข่าวสารเป็นคนแรก หนูเข้าไปอ่านตลอดเลยนะคะคอมเมนต์หนูอยากรู้ว่าพ่อพ่อแม่แม่คิดเห็นยังไงบ้างกับสุปรียามหาลาภใครได้ดูบ้างจ๊ะ หนูใช่หนูว่า EP 1 กับ EP 2 มันแบบธรรมดาไปเดี๋ยว EP 3พ่อพ่อแม่แม่รอฟังข่าวจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มาก เห็นครูนิวพูดว่าจะให้พ่อกับแม่หนูมาออกใช่ไหมแต่ทีเนี้ยรู้ไหมคะว่าหนูตอบว่าอะไร ครูนิวค่ะค่าตัวลูกอะยังขนาดนี้แล้วถ้าค่าตัวพ่อกับแม่จะขนาดไหน ครูนิวก็เลยบอกว่า <laughs> นั่นแหละช่างมันค่ะ <laughs> ใครอยากดูใครอยากเจออะไรใน EP 3 ใครอยากดูอยากเจอพ่อก๊อฟ ว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องราวนะคะ ใครอยากรู้จักแม่ไอซ์ ก็เดี๋ยวได้พบกันนะคะ พ่อกับแม่หนูแบบสวยหล่อมากแต่ครูนิวบอกว่าหนูไม่ได้อะไรมาเลย อะไรของครูนิวครูนิวเขาอาจจะมองไม่เห็นความแบบ ความสวยงามในตัวหนูก็ได้ค่ะแต่ว่าพ่อแม่เห็นใช่ไหมจ๊ะ ไม่ <laughs> มีใครตอบเลย <laughs> ค่ะก็ไม่เป็นไรหนูสวยของหนูคนเดียวก็ได้หนูส่องกระจกแล้วหนูรู้สึกว่า เราก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> พูดเยอะแล้วอ่ะ <laughs> เรามาลุยเพลงเร็วกันดีกว่านะคะ